สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชาวเน็ตสงสัยทอยทอยโพสต์ข้อความปริศนาครั้งแรกหลังใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำจากกรณีที่ก่อนหน้านี้กลายเป็นเหตุการณ์ Talk of the Town เมื่อเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปรวบตัวทอยทอยธนภัทรชนะกุลพิสารนักแสดงจากซีรีส์ชื่อดังได้ลงมือก่อเหตุทำพิมพ์ชัสรานคนสนิทอายุเพียง ยี่สิบห้า ปีที่มีอาการป่วยโรคซึมเศร้าอย่างรุนแรงจึงทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลขณะนี้โดยเหล่าดารานักแสดงในวงการบันเทิงก็ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าวอย่างมากมายอาทิมิวสรินลภัสเตยธโนไทยบอลอัศนัยเป็นต้นก่อนที่เดทอยนั้นจะถูกนำตัวไปฝากขังในเรือนจำและในเวลาต่อมาพิธีฌาปนกิจของพิมพ์ชัสรันทางครอบครัวของพิมพ์ชัสรันก็ได้เดินทางมายังวัดบึงทองหลางแขวงคลองจันทน์เขตบางกะปิกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลและทำพิธีฌาปนกิจส่งดวงวิญญาณลูกสาวกลับสวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายและล่าสุดก็ทำเอาฮือฮาในโลกโซเชียลเมื่อชาวเน็ตสงสัยทอยทอยโพสต์ข้อความปริศนาครั้งแรกหลังใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำโดยทางด้านของสตอรี่อินสตาแกรมทอยทอยนั้นถูกโพสต์ข้อความจดหมายโดยมีเนื้อหาระบุข้อความว่าฝากถึงแฟนคลับลงสตอรี่ไปเลยก็ได้ขอบคุณทุกคนที่ยังเชื่อในตัวทอยที่ยังรอฟังขอบคุณเพื่อนๆที่ยังรอด้วยนะซึ่งหลังจากนั้นเรื่องราวดังกล่าวก็ถูกพูดถึงอย่างมากมายว่าใครเป็นคนโพสต์ข้อความดังกล่าวกันแน่ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ